สวัสดีครับ คลิปนี้ร้านสาธิตมาให้ดูสินค้าใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ นี่คือ AlphaTheta นะครับ XDJ AZ นะครับผมนี่ XDJ AZ นี่คือแบรนด์ใหม่ของเขาเลยนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น AlphaTheta แล้วครับ XDJ AZ นะครับ รุ่นนี้จะมาทดแทน XDJ XS นะครับผม นี่สินค้าเพิ่งเข้าเลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เลยครับ เปิดตัวเลยครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ AlphaTheta XDJ AZ นะครับผม ดี เจ Controller ตัวล่าสุดของ AlphaTheta นะครับ มันไม่ใช่ Pioneer แล้ว มันเป็น AlphaTheta นะครับ นี่ครับ สวยมากครับ เครื่องใหม่ล่าสุดครับ ดูจอก่อนครับ สิบ นิ้วนะครับผม control สวยมากนะครับ AlphaTheta XDJ AZ นะครับผม มาแล้วครับ นี่ให้ดูรอบๆตัวนะครับ เปิดตัวนะครับ สินค้าใหม่นะครับ อันนี้รองกับ ยู เอส บี อยู่นะครับ ตัวนี้ก็รองรับทั้ง Rekordbox และ Serato พร้อมเฟิร์มแวร์ใหม่ล่าสุดนะครับ โอเค นี่ครับ ให้ดูหน้าจอครับ สวยๆเลย นี่ครับ touch screen นะครับ touch screen ได้ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม นะครับ ดูความสวยงามของเครื่องนะครับ สี่ Channel นะครับผม พร้อมเอฟเฟกต์ตัวใหม่ล่าสุด อ่ามีทุกอย่างนะครับ รองรับ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ นี่เลยครับ AlphaTheta XDJ XAZ นะครับผม นี่เปิดตัวเลยนะครับ สินค้าใหม่ล่าสุดจาก AlphaTheta นะครับผม สวยงามมากนะครับ ดี เจ Control เอ่อที่เรา ดี เจ รอคอยเลยนะครับ เสียงดีครับ เสียงดีสวยงามนะครับ โอเค AlphaTheta นะครับ XDJ AZ นะครับสินค้ามาแล้วนะครับ เปิดตัวเลยอันนี้ให้ดูก่อนก่อนนะครับ เรียกน้ำย่อย ถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ รุ่นใหม่นะครับ ก็ยังมีมาอีกสักตัวสองตัว อีกตัวนึงก็มาใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวให้นะครับ นี่คือ AlphaTheta นะครับ XDJ AZ นะครับผมเรียบร้อยนะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ